ซ้อการ์ดงานเข้าเต็มๆ โดนแอมมี่กิติยาเล่าหมดเปลือกให้รีวิวสินค้าบรีฟแน่น แต่ไม่มี budget บิวตี้บล็อกเกอร์เล็กใหญ่โดนกันเพียบ The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ เรื่องบังเกิดเมื่อแอมมี่กิติยาบิวตี้บล็อกเกอร์สาวรายหนึ่งได้ออกมาแฉแบรนด์อักษรย่อ L ว่าส่งสินค้า tester ให้ตนรีวิว 2 ชิ้น โดยไม่มีค่าจ้างแต่บรีฟงานฉ่ำอีกทั้งให้ส่งภาพหลังใช้ผลิตภัณฑ์ 7-14 วัน กลับไปเป็น feedback ให้กับทางแบรนด์ ซึ่งปกติถ้าแบรนด์ไหนไม่มี budget แต่ส่งสินค้ามาให้รีวิวเอมมี่ก็จะทดลองใช้ และถ้าชอบก็จะรีวิวให้ฟรีๆแล้วก็เคยรีวิวฟรีให้กับทางแบรนด์อักษรย่อ L เป็นประจำ แต่ครั้งนี้มองว่าการ brief ขอบเขตงานมากจนเกินพอดี อีกทั้งทางแบรนด์แจ้งว่าถ้าเอมมี่ test สินค้าแล้วแพ้จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาให้ ซึ่งทำให้แอมมี่ไม่พอใจ เพราะคิดว่าจะต้องมีอาการแพ้ก่อนถึงจะออกค่าใช้จ่ายให้กับแอมมี่ อีกทั้งพบว่าทางแบรนด์เคยเอารูปรีวิวฟรีของเธอไปใช้งานโดยลบเครดิตออก ซึ่งเธอย้ำว่าการเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ก็มีต้นทุนในการทำงานเช่นกัน ไม่นานซ้อการ์ดเจ้าของแบรนด์ Love Potion ก็ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวว่าเป็นแบรนด์ของตนเอง อีกทั้งยังขอโทษและน้อมรับคำติชมต่างๆไปพัฒนา แต่ซ้อการ์ดก็ติดใจว่าถ้าหากแอมมี่ไม่โอเคกับเงื่อนไขการขอให้ช่วยรีวิวแบบ no budget ก็สามารถแจ้งทางทีมงานของซ้อการ์ดโดยตรงได้เลย โดยไม่ต้องเอาเรื่องนี้ออกมาพูดในที่แจ้ง อีกทั้งรายละเอียดที่ทางแอมมี่ลงก็ไม่ตรงตามความเป็นจริง และทางซ้อการ์ดก็พยายามติดต่อแอมมี่ทุกช่องทางแต่ไม่ได้รับการตอบกลับเลย ต่อมาแอมมี่ก็ออกมาชี้แจงว่าที่ไม่ได้ตอบซ้อการ์ดเลยก็เพราะกำลังเคลียร์ธุระเพื่อเดินทางไปประเทศจีนกับทีมงาน อีกทั้งหลังจากที่ตนได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าว ก็มีบิวตี้บล็อกเกอร์ทั้งรายเล็กรายใหญ่ส่งข้อความมาเล่าว่าเจอประสบการณ์เดียวกัน จึงอยากเป็นกระบอกเสียงให้บิวตี้บล็อกเกอร์ท่านอื่นๆ ไม่ต้องโดนเอาเปรียบเช่นเดียวกับตนเอง แต่ชาวเน็ตก็ยังไม่หยุดที่ดราม่า no budget ของซ้อการ์ดยังมีการพูดถึงเรื่องราวอื่นๆในอดีต เช่น เรื่องราวของจีจี้อดีตเพื่อนสนิทของซ้อการ์ดที่ประกาศเลิกคบกันไป เพราะจีจี้รู้สึกว่าซ้อการ์ดปฏิบัติกับเธอเหมือนลูกน้องมากกว่าเพื่อนที่สร้างแบรนด์มาด้วยกัน หรือเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่ช่วยกันปั้นแบรนด์ขึ้นมาแต่ทางแบรนด์ไม่ได้ให้เครดิตพวกเธอ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าชอบสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะ